เราฝั่งสตูลก็จะมีสาม ท่าเรือนะครับก็จะมีเรือกำมันตลาแล้วก็
ข้าวมีคน ไม่มีคนได้เออ
เจ๊บีลังแล้วก็ปากบาลานะครับ
ข้าว นั่นเป็นไป
เราจะเดินไปทางไหนดีครับนี่คือเกาะสาหร่ายใกล้ๆ
นี่ ไปเรียกคนอย่างไรว่าแต่โอเคมันตัวล่างล้วน
ก็ ลังกาวี เกาะตาลูเตา นี่เกาะ ถ้าไปปากบาราก็มาที่บริเวณนี้นะครับ หลีเป๊ะอาดัง เกาะลาวี
ก็อีมาลูกหลานนี่ก็ปักโกอีมานั่นโทรมาลวงหน้านะ
แกงหน้ามาเลยเลย
ต้องแจ้งหลวงหน้า
เอาวันนั้นแหละตีนอนตีรับตีนอนเรื่อยๆเลย
ไม่มี
มีรับลูกกระป้านี่ต้องโทรลวงหน้าก่อน
ตีรับตีนอนนี่อย่า
เรือนั้นมีให้ไปคุ้นกันลุงนะอย่างคนล้วนนี่แต่ตีโน่นดู
แต่ว่าตีนอนดู
เรือยังให้ไปหยิบได้อย่ามง
ที่โน่นนะไม่ล่ะต้องจองลงนะโอเค
เออตีไม่โยนหนูอะไรลำบากลงๆ
ล่างที่ต้องโน่นกลางข้างบนมุ่งมาไกลๆคิดว่าขึ้นต้องขึ้นอยู่ ไอ้โม่นู่นขึ้นกลับมาก่อนเดี๋ยวลุง
งั้นแล้วนั่นละโอ้ ใช้ได้ใช้ได้
ไปป้ามีหน้านี่ต้องจองหลวงหน้า มีด้านนี่ทำไม